แล้วพระคำข้าวลุงตีองค์เท่าไหร่อะครับ
คือ เอาว่าลุงไม่รู้ดีกว่านะ
ใส่ได้เช่าเลยนะ ถ้าใส่ไม่ได้จะไม่เอา
อยากได้ห้าพันห้า
แล้วผมจะเช่าพี่ได้เหรอ
อ้าวลองดู ลองดูแล้วกันครับพี่ก็ไม่นี่หรอก
ขอราคาใหม่แล้วกัน วันนี้วันศุกร์ติดต่อมาเมื่อวัน
ผมติด
พุธหรืออังคารนะ
ใช่ครับใช่
จริงๆเดี๋ยวนี้มันมีส่งพวกไรเดอร์ส่งอะไรก็ได้นะครับ
มัน ไม่เป็น
ไม่เป็นอ่ะแล้วอยู่กับลูกไหมครับ
ไม่ลูกอยู่ที่ชลบุรี
อ๋ออยู่ชลบุรี แล้วพานี่คือเอามายังไงครับไป
เช่าครับตั้งนานแล้วฮะตอนนี้ผมก็หกสิบกว่าแล้วเราชอบหลวงพ่อฤาษีดำมานานแล้วด้วย อันเดี๋ยวนะหนึ่ง
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ เพราะว่าบางทีจากภาพมันดูไม่ออกนะ
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับครับไม่เป็นไร
ครับ
ได้ก็ไปด้วยเลยไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เช่าไม่ว่ากันนะครับ
ครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าบางทีส่งภาพมาดูไม่ออกครับ บางทีถ้าจะง่ายๆเราต้องดูองค์จริงกัน
ครับ ครับครับ
เห็นไหมตรงตัวทอทหารจะมีจุด ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ไม่นิยมเล่นหากัน
เอาเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วลุงมาลุงเห็นไหมเนี่ยวันนี้ผมมีจัดกิจกรรมด้วยนะครับ แต่วันนี้อ่ะอันนี้ให้ลุงไปก่อน อันนี้คือให้วัตถุมงคลของวัดท่าซุง
ขอบคุณมาก
อันนี้ให้ฟรีนะครับเพราะว่า
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มีจัดกิจกรรมอยู่ มีแค่ยี่สิบองค์เอง
ครับขอบคุณมาก
ใช่ลุงมาคนแรกลุงได้ละ วันนี้จะได้เช่าเปล่ายังไม่รู้เลย
แล้ว เข้าใจฮะผมเข้าใจอยู่ เพราะไม่ได้เป็นนักสะสมพระอะไรกับเขาอ่ะมันมีอะไรมาหนุ่มๆเก็บได้ก็เก็บมาเรื่อยกันนะ
แล้วพระคำข้าวลุงตีองค์เท่าไหร่อะครับ
คือ เอาว่าลุงไม่รู้ดีกว่านะ ง่ายๆเลย
แต่พระอ่างมาอันนี้ผมยังไม่ได้เช่านะครับ ครับ ถ้าที่ดูจะมีพระคำข้าวเนี่ยจะมีองค์หนึ่งที่ผมรับรับได้มีองค์หนึ่ง
ครับ
จะมีองค์หนึ่งครับ เลยถามว่าลุงจะตีองค์เท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้เป็นพิมพ์ตื้นนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ที่คมยังไงก็ต้อง หนึ่งพัน บวกอยู่แล้ว ซึ่งแบบนี้เป็นพิมพ์ตื้นไม่ไม่ได้แพงครับ เดี๋ยวราคาที่ปล่อยเนี่ยอยู่หลักร้อยนะ อันนี้ถ้าผมตีให้ผมตีให้ลุงพันหนึ่งแล้วกัน ถือว่าช่วยไป เพราะว่าจริงๆผมจะรับอยู่ประมาณหกร้อย
ได้ครับ
อ่ะ อันนี้ผมรับได้พันหนึ่งส่วนอีกสามองค์นี้ยังไม่ได้รับนะครับ
ได้ อันนี้ก็ไม่เอาใช่ไหมครับ
อันนี้ยังไม่ได้รับครับ เป็นมันเป็นทอจุด
แล้วแล้วอย่างอื่นเอาไหมครับ
ผมรับเฉพาะของวัดท่าซุงครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ คืออย่างพระคำข้าวสององค์นี้ครับพระเขาบวมไปหน่อยสองเนี้ยหนาหนากว่าตึกเลยใช่นี้เลยยังยังไม่ได้รับ
จะได้
เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะรับเป็นพระที่แบบต้องแท้ดูง่ายอะไรอย่างนี้จริงๆครับ จะง่ายกว่าสำหรับไปบูชาต่อด้วย
ครับ
ครับ ก็เป็นองค์หนึ่งหนึ่งพันบาทเนาะพิมพ์ตื้นวันนี้ เปิดประเดิมวันแรก
แต่อันนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้ใช่ไหมหรือว่า
ก็ถามว่าจริงๆแล้ว
ก็ก็
ถ้าจะบูชาบูชาได้ แต่ถ้ามูลค่าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ อย่างองค์ที่ผมให้ไปก็ไปบูชาได้เลย อันนั้นของวัดท่าซุงแน่นอน
ครับ
จริงๆถ้าเป็นพระที่เขาเล่นหากันแล้วเป็นพระที่พระแท้ยังไงก็เปลี่ยนมือได้ครับลุง
มัน
จะเอาเป็นเงินสดหรือโอนดีครับ
โอเค เป็นเงินสดด้วยเพราะลุงเหลือลุงเหลืออยู่สี่สิบบาท
เงินสดจ่าย
เดี๋ยวจะคิดว่าลุงโกหกนะไม่ใช่
โอ้ยไม่ไม่ไม่เรื่องส่วนตัวไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
ไม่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 คือผมเป็นคนแฟร์ๆเนี่ย
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือมาในด้วยความตั้งใจว่าจะได้ไปช่วยลูก
ไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ส่วนในส่วนลุงนะอันนี้เพิ่มไปนะครับครับขอบคุณครับยินดีเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นะพี่
เดี๋ยวอะไรครับเนี่ย
พระวิชา
มีพระบูชาด้วย
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยววางมานี่เลยก็ได้ครับโอ้ย มาไกลไหมครับเนี่ย
มาจากปทุมครับ
โอ้ปทุมเมื่อกี้เมื่อกี้มาจากรังสิต อันนี้ของพี่ต้นใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาพี่ต้นก่อน
ครับครับ
สำหรับคนที่มาช่วงแรก
อันนี้วางขวดมา
อันนี้ครับเป็นของใครครับพี่ต้น
ที่บ้านครับ
อันนี้เป็นพระเครื่องใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋ออันนี้มีเพิ่มมาด้วยใช่ไหมฮะ
จ้ะแต่ไม่รู้ว่าแท้เปล่า
เอ้า ไงงั้นมายากไหมครับที่ร้าน
เปิด จี พี เอส มามาพอได้
จี พี เอส มาตรงนะ
จ้ะ
โอโอเคแสดงว่าใครมานี่เปิด จี พี เอส ได้เลยนะครับแล้วอันนี้คือตีราคายังไงบ้างอะครับพี่ต้น
อันนี้ผมไม่รู้ราคาเลยผมไลน์มาถามราคาว่า
เพราะบางทีจากภาพดูไม่ออกจริง
จ้ะ
ประเมินราคาไม่ได้ไม่ถนัดเลย
เนี่ยอย่างพวกเนี้ยคือพระที่ว่า คมๆอย่างเงี้ย
ครับ
จะเป็นของแม่ค้า แต่อันเนี้ยสามองค์นี้ผมจำไม่ได้ว่าองค์ไหนมันจะมีอยู่องค์หนึ่ง
อ๋อมีองค์หนึ่งที่เช่ามาเองแล้วก็องค์หนึ่งของที่บ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
แต่คือสภาพเขาหิ้งไปหน่อยครับ
อืม
ตรงๆคือสภาพเนี่ยคือแบบ มันเขาเรียกผิวคราบแป้งไม่มีแล้วไง
<laughs> ครับครับ
คือพระพวกนี้เกิดจากการเก็บรักษามันจะเป็นคราบแบบคราบเก่าๆคราบดำๆอะไรพวกนี้ถ้าแบบเป็นพระเดิมๆมันยังดูกันง่ายเท่าที่ดูจะมีบางองค์ที่ผมยังไม่ได้รับด้วยนะฮะ
ได้ครับ
ต้องบอกก่อนว่าอย่างพระคำข้าวอ่ะผมรับอยู่ หนึ่งพัน บวกลบรุ่นสอง
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นพิมพ์ที่ตื้นหรือผิวหิ้งๆพวกนี้อยู่หลักร้อยเพราะว่าปล่อยกันอยู่มาห้าร้อยหกร้อย
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
ส่วนแบบนี้องค์ละ สองพัน
จ้ะ
ครับแต่เดี๋ยวต้องดูสภาพอีกทีนึงอาจจะลดหย่อน
จ้ะจ้ะ จ้ะ
อันนี้อันนี้คือตัวอย่างสภาพที่แบบเก็บรักษาไม่ดีครับ
จ้ะ
เห็นไหมคือดำเนี่ยหมดเลยเห็นไหมกระหล่ำมีบินสำคัญนะจริงๆทุกเกจิแหละผมว่าถ้าเราเก็บดีๆอ่ะแพงอยู่ทุกองค์อ่านี่ไหมพอดูข้างหลังเห็นเลยเป็นคราบอะไรพวกนี้เยอะ
ฮะ จ้ะ
อันนี้ก็คือให้เป็นข้อมูลความรู้สำหรับคนที่ดู
จ้ะ
ทางช่องผมด้วยครับเพราะว่า
ได้ครับ
บางคนเก็บอะพระแท้ก็จริงอะแต่บางทีเก็บไม่ดีอะผมว่าผมเสียดายสู้เก็บอย่างเงี้ย
จ้ะ
เก็บให้มันดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับใส่ซิปล็อกก็โอเคนะฮะอันนี้อยากจะปล่อยหมดไหมครับหรืออยากจะแบ่งเก็บไว้บ้าง
ปล่อยปล่อยหมดเลยครับ
ก็เท่าที่ดูจะมีอยู่สององค์นี้ไม่ได้รับ ก็ที่รับได้จะมีประมาณนี้สำหรับชุดที่ทันหลวงพ่อ มีพระคำข้าวอยู่สาม อ๋อนี่เจอปิดทององค์หนึ่งปิดทองพวกนี้ก็ปกตินะครับแพงกว่าหรือถูกกว่าพวกนี้มันเกิดจากสภาพความสวยถ้าปิดทองแล้วเป็นพระที่คมก็แพงแต่ถ้าปิดทองแล้วเบอร์อย่างเงี้ยก็ไม่ได้แพงมากครับบางคนชอบสงสัยคิดว่าปิดทองจะแพงกว่า
อืม
อันนี้พี่ต้นทำอาชีพอะไรโทษที
ผมขายของอยู่โรงเรียนครับ
ใช่ไหมว่าจะเราน่าจะค้าขายนะแบบจ้าจ้าจ้าน่ารักน่ารักครับ
<laughs> โรงเรียนโรงเรียนท่าโขงครับ
อยู่ในท่าโขง
จ้ะ
อ๋อขายอะไรครับ
ขายน้ำเกียรติมาครับ
ขายทุกวันไหมครับ
อ่าตอนนี้ปิดเทอมครับ
ปิดเทอมแต่ถ้าเปิดเทอมคือขายทุกวัน
คือขายทุกวันครับ
เด็กมาวันไหนพี่มาวันนั้น
จ้ะ
ชื่อร้านอะไรครับ
น้องหมิวครับ
น้องหมิว
ครับละชื่อแฟนครับ
อ๋อชื่อแฟนนะครับใครที่ผ่านไปโซนทางนู้นนะแถววัดธรรมกายโรงเรียนท่าโขง
จ้ะ ครับผม จ้ะ
แล้วไปอุดหนุนพี่เขาได้นะครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ปิดคลิปผมก็ได้เก็บค่าสปอนเซอร์เขาคนแรก
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวแวะไปอุดหนุนพี่เขาได้นะครับคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆสเปคของพระเนี่ยก็มีหลายเกรด
จ้ะ
ซึ่งผมก็มีการเช่าใน เกรดหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
คืออย่างแรกคือต้องเป็นพระที่แท้ดูง่ายแต่ในเนี้ยจะมีบางส่วนที่พระเขาตื้นตื้นคือแบบดูลำบากมากถ้าคนที่ไม่ชำนาญก็คงจะไม่กล้าเช่าถึงแม้ว่าต่อให้องค์ละสี่ห้าร้อยก็เถอะอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าพี่ต้นจะปล่อยผมก็เช่าได้ซึ่งพวกนี้บางทีผมก็เหมือนเช่าไปแล้วไปอาจจะเป็นการแจกหรือว่าไปทำวัตถุมงคลสำหรับใครที่เขาจะไปทำบุญหรือว่าไปไว้บนอุโบสถอะไรพวกนี้เอา
จ้ะจ้ะจ้ะ ได้ได้ครับ
ครับซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นพระที่แบบอย่างน้อยผิวเดิมๆเนี่ยพวกนี้ผมเช่าได้สบายอยู่แล้วผมลองคำนวณให้นะ
ได้ครับ
มีทั้งหมดเก้าองค์แล้วก็มีพระหางหมากอย่างองค์นี้หน้าตาท่านไม่ติดเลยฮะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นทับกับการปั๊มด้วยคือต้องบอกว่าที่บอกเนี่ยไม่ได้เป็นการติเพื่อขอต่อราคาหรืออะไรนะอันนี้เป็นความรู้ที่ให้ทุกคนดูเลยว่าการเก็บรักษาพระถึงแม้ว่าจะเป็นหลักพันหลักร้อย
ครับ จ้ะ
ก็สำคัญนะครับในการเก็บรักษาอย่างมากเลยฮะ
เหมือนเป็นประสบการณ์ด้วย
แต่ยังดีแล้วเราเรียกพวกนี้พระแท้แล้ว ก็ชุดนี้ผมประเมินไว้ให้อยู่ หกพัน แล้วกัน
ครับขอบคุณครับ
อ่าชุดนี้ให้ หกพันเนาะตอนแรกอยากจะได้สัก
ครับ ครับ
ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย เพราะว่าสภาพตื้นแต่ก็อ่ะลองดูหกพัน
ขอบขอบคุณครับ
ได้ครับพี่แล้วก็ตรงนี้คือยังไงดี
ครับ แล้วแต่พี่เลยครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ราคา
อ๋อพวกนี้ไม่แพงเลย
จ้ะประมาณเท่าไหร่
ไม่แพง เผลอๆน่าจะหลักพันด้วยมั้งพันต้นไม่เคยปล่อยด้วย
ไม่ผมก็ไม่เคยอันนี้
จริงเพราะว่าของหลวงพ่อนั้นผมไม่ไม่ได้รับ
ผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นหลวงพ่อนะ
ของหลวงพ่อนั้นจริงๆเก็บบูชาได้ครับ
<laughs> ได้
อนาคตผมก็ว่าน่าจะต้องมีราคาเพิ่มขึ้นแหละเพราะอย่างอันเนี้ย
ก็เนี่ยให้พี่ช่วย
อ่ะ อันนี้เป็นแก้วใสห้านิ้วซึ่งของหลวงพ่อนี่เป็นแบบนี้
จ้ะ
ที่ตู้ผมตั้งโชว์เลยนี่
ครับผม
เห็นไหมครับมันต่างกันเลย
จ้ะ
แต่ต้องบอกของหลวงพ่อนั้นเนี่ยตรงนี้เขาจะมีเป็นรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่ออันนี้จะดูกันง่ายอันนี้เกียรติชำรุด
จ้ะ ถ้าไม่มาก็ไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ
ดีนะครับที่
มามาถามได้เลยครับบางทีต้องบอกว่าต้องดูองค์จริง
ครับ
แล้วมาคุยกันจะง่ายกว่าผมจะได้อธิบายถูกเพราะว่าบางทีการพิมพ์สื่อสารมันไม่เข้าใจกันไง
ได้ครับ ใช่
แต่ถ้าแบบการได้พูดต่อหน้าแล้วมันได้เข้าใจกันว่าเจตนาในความหมายคำนี้ คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
เพราะว่าบางทีถ่ายรูปมาบางคนก็ไม่รู้หรอกต้องถ่ายภาพยังไงใครจะรู้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็ในส่วนพระบูชาเก็บไว้ก่อนไหม เก็บไว้บูชาก่อนไหมหรือว่ายังไงดี
พี่ลองตีราคาให้หน่อยได้ไหม
อีกแล้วเหรอ พระบูชาเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยอยากปล่อยเลยชอบเก็บ
อืม
เอาจริงผมก็ไม่ไม่แม่นราคาเหมือนกัน ตู้นี้ใส่ได้ไหมครับ ขอลองกันนะ
จ้ะ
ใส่ได้เช่าเลยนะ
<laughs>
ถ้าใส่ไม่ได้จะไม่เอา
น่าใส่ไม่ได้ดูแล้ว
โอ้ไม่ได้เช่าเลย เสียดายเสียดาย เดี๋ยวลองดูอีกองค์สิอ่ะอีกองค์หนึ่ง
จ้ะ
คือส่วนใหญ่เขาจะตั้งพระเครื่องผมไม่ผมชอบตั้งพระบูชาก็สวยดี
อืม
อ่ะองค์นี้ได้อ่ะอ่ะเช่าองค์หนึ่ง
จ้ะ
องค์นี้คือของหลวงพ่อรุ่นเนี้ย ฟังอะถ้าเป็นของหลวงพ่อครับอยู่มาหลักพันคือประมาณอย่างน้อยอ่ะห้าพัน
จ้ะ จ้ะ
ถึงเกือบหนึ่งหมื่นต้องมี
จ้ะ
นั้นถ้าเนี้ยผมตีผมตีอยู่ สองพันแล้วกัน
ได้ครับได้
เนาะนี่เช่าไว้ตั้งนี่
ได้ครับ
อ่ะตรงนี้สองพัน ไม่ได้ <laughs> ส่วนอันนี้อันนี้ขออนุญาตยังไม่เช่าแล้วกันเนาะ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้ชำรุด
ถ้าไม่มาก็ไม่รู้อีกว่านึกว่ายังเป็นหลวงพ่อฤาษีอยู่ครับ
รุ่นรุ่นนี้บางคนหลงกันเยอะครับ
ครับ
อีกอย่างของหลวงพ่อตรงนี้เกศหักง่าย
อืม
ถ้าเป็นของหลวงพ่อเกศจะเรียวเลยพอเกศหักปุ๊บบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเนี่ย ของยุคไหนกันแน่ถ้าไม่ได้ศึกษาอะไรพวกนี้ต้องดูพวกพุทธศิลป์ขององค์พระ
จ้ะจ้ะ
ใช่แต่พวกนี้อันนี้ของหลวงพ่อนั้นแน่นอน
จ้ะ
ก็ประมาณนี้แล้วกันมีตรงนี้ หกพัน กับอันนี้ สองพันเป็น
จ้ะ
แปดพัน
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวมีเก็บให้
ครับขอบคุณครับ
ได้ครับเอาเป็นเดี๋ยวโอนให้แล้วกันเนาะ
ได้ครับ
โอเค โอเคครับอันนี้โอนไปแล้วนะครับ แปดพันบาท
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมส่งสลิปให้ใน
ครับ
ไลน์ นะครับ
ได้ครับผม
โอเคส่งมานะครับขอบคุณมากครับมีโอกาสคราวหน้าก็แวะมานะครับ
ครับครับ ได้ครับครับ
วันนี้ได้แล้วได้พระ
ได้
ได้เงิน
ได้ความรู้ด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ
ครับครับ
ขอให้พระคำข้าว
วันนี้เพิ่งเปิดร้านวันแรกเหรอครับ
ใช่ครับวันนี้วันแรกเลยตอนนี้พี่
บังบังบังเอิญมากเลย
คิวที่สามแล้ว
อ๋อครับ ขอให้เฮงรวยๆครับ
โอ้ ครับอะไรบ้างเนี่ย
ก็ไม่มีพระคร่าวๆเนี่ยครับ
อืมของวัดท่าซุงมีเท่านี้เนาะ
อันนี้จะเป็น ใช่ใช่ฮะแล้วก็
อันนี้เช่ามายังไงครับเนี่ยโทษที
อันนี้ส่วนใหญ่จะเช่าจาก จากพี่ๆครับใน พวกเซียนนะฮะ
อ๋อเหรอ
อ่าใช่อย่างนี้ก็อันนี้คุณพงษ์
อ๋อหมายถึงว่าพี่ก็เล่นพระเหมือนกัน
อันนี้คุณพงษ์อะไรเงี้ยแล้วก็นี่ก็อาจจะเป็น
ก็คือเช่าเซียนเช่าพ่อค้าเหมือนกัน
ใช่ใช่ฮะนี่นี่น่าจะเป็นพี่มงกุฎเพชรเนาะ
แล้วผมจะเช่าพี่ได้เหรอ ก็พี่เช่าราคาเซียนมาทางนั้นแล้ว
ลองลองตีราคาดูแล้วกันครับ
งั้นพี่ตีราคาดีกว่าอันนี้พี่เข้าใจอยู่ใช่ไหมกลไกของตลาดมันเป็นยังไงเข้าใจแล้วเนาะ
<laughs> รู้อยู่แล้วฮะเข้าใจอยู่ถ้าให้ผมแบบว่าคิดนะ
อืมอืม ในราคาที่พี่โอเค
อ่ะอยากได้ห้าพันห้า
ยอมเลยนะ ฮะ
อยากได้ห้าพันห้า
มีอะไรบ้างครับ
มีห้าองค์
ห้าองค์ห้าพันห้า
ครับยังยังห่างมากเงี้ยเราก็เช่ามาสูงแล้วเนาะ นี่ก็องค์ละพันกว่าบาท
อื
อันนี้ก็องค์ละตอนนั้นก็สามร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย
ม ก็คือว่าวันนี้นะพี่เอ็กซ์เขาเอาพระมาแบ่งให้ผมเช่าหรือมาดูเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าพี่ก็เช่ากับพ่อค้าเป็นเซียนในสายเหมือนกันนะครับ
พี่ก็อ่าใช่ใช่
โอ้ถ้าเช่าแต่พวกนั้นแท้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าผมจะเช่าไปต่อยังไงในเมื่อพ่อค้าเขาก็ปล่อยมาในราคาพ่อค้า
อันนี้อันนี้
แล้วพี่มาปล่อยพ่อค้าต่อ
<laughs> อันนี้บอกตรงนะที่ที่บอกราคาห้าพันห้านี่ก็ก็ขาดทุนนิดหน่อยแต่ว่าก็ลองลองต่อรองดูแล้วกันครับพอดีว่าต้องใช้ตังค์ด้วยอันนี้น่าสององค์นี้น่าจะน่าจะไม่แท้เนาะ ว่า
อ๋อไม่แท้ครับไม่แท้โอ้ ถ้าหนักนี่จบเลย
ถ้าถ้า
โทษนะครับโอ้ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าถ้าแต่แต่รุ่นนี้มีอยู่นะฮะใช่ไหม
ที่วัดยังมีอยู่เลยครับ
อ๋อแล้วแต่คมคมตรงนี้จะคมคมกริบกริบเลยใช่ไหม
หรือบ้านสายลมก็มี ใช่แล้วจะไม่หนักเท่านี้
อ๋อ
เนี่ยผมเคยโดน ตอนนั้นไปที่
อืม
ชลบุรี
อืม อะไรยังยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
เรียบร้อย
แล้วเขาว่าโดนพอโดนอะไรนะโดนไฟแล้วมันจะจะอ่อนเนื้อจะอ่อนจริงไหมฮะของแท้
ขาดทุน อันนี้ผมผมไม่ไม่เคยลองขนาดนั้นแต่พวกนี้ตำหนิอย่างองค์ที่เป็นฤาษีอย่างเงี้ยครับมันต้องคมลึกกว่านี้อยู่แล้วแต่ใครที่ไม่เคยก็อาจจะโดนได้
อืม อืม โดนได้ใช่ไหม
แต่ที่วัดก็มีผมว่าเช่าที่วัดก็โอเคนะเจ็ดพัน
อืมอันนี้พอดีเขาให้ ให้มาไอ้แบบถูกๆอะไรอย่างเงี้ยให้ช่วย
อืม
<laughs> ค่าน้ำค่าไฟ
อุ้ยนี่ใส่กล่องพังนี้ไม่มึนเหรอเนี่ยมีติ๊กเกอร์พวกนี้
<laughs> ต้องมึนๆหน่อยเขาของรุ่นน้องเขาเปิดร้านเนี่ยแล้วเราชวนไปก็ไปเออก็ติดก็ให้ติดเราก็ติดด้วย
อ๋อสหายสายเขียว
สายเขียว
ผมจะเช่ายังไงเนี่ยคือด้วยความที่ไม่ได้ว่าพี่เช่ามาแรงหรืออะไรหรอกแต่ในด้วยความชื่นชอบของสไตล์การเก็บพระแต่ละคนก็คนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมุมมองการตีราคาพระของแต่ละคนก็
อืม อืม ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกันฮะ
เอาตรงๆนะอย่างองค์เนี้ยสวยเลยเดิมผิวเดิมอะเนาะอย่างเนี้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่กลางๆแต่ข้างหน้าก็คมอย่างเงี้ยเชื่อไหมไปผมไปตลาดพระนะแต่พอดีช่วงหลังแต่ก่อนก็ไม่เคยค้าขายนะก็เลยลองไปขายดูราคาไม่เป็นอย่างที่ <laughs> นั่นเลย
ต้องศึกษาก่อนครับ
แต่แต่ว่าก็ไม่ได้ปล่อยอ่ะ
อืมผมผมว่าต้องศึกษาอีกครับพี่เพราะว่า
อืม แข็งมากอ่ะ
ในเรื่องของสภาพพระหรือว่าความคมอ่ะ
อืม ต้องให้เป๊ะ
แต่ไม่ใช่พี่คนแรกหรอกหลายคน
อืม
บางคนเช่าพระเซียนมาบางทีเราเห็นรูปก็รู้แล้วว่าพระใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ส่งมาปล่อยผม
อืม
ก็ถามว่าบางทีเราไม่ได้อะไรกันคือผมก็ทำอาชีพเหมือนกับเขาแหละคือผมก็ต้องรับราคาที่ผมไปต่อได้นอกจากว่าองค์นั้นต้องแบบกิ๊บจริงๆเลยอ่ะ
อ่าเข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
อ่ะผมอาจจะเช่าราคาที่พ่อค้ามาปล่อยพี่แล้วผมอาจจะเช่าพี่แล้วให้กำไรพี่ก็ได้
อ่าเข้าใจ
แต่ถ้าบางทีอ่ะเช่าคนนี้มาแล้วมาปล่อยผมผมก็คิดในใจแล้วผมจะเช่ายังไง
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วแหละ
คือบางคนก็มาเหมือนเพื่อลองเชิงหรือเพื่อแบบฟุกเผื่อฟุกว่าผมชอบอะไรอย่างเงี้ยคือเล่นพระหวังฟุกไม่ได้
อันนี้ก็ ไม่ไม่หรอก อันอันอันนี้อันนี้รอบนี้ไม่หวังฟุกแล้วแต่หวังว่า ถ้าถูกใจก็ก็ให้ราคากันไปก็ได้ก็แล้วกัน
อืม
เพราะว่านี่ก็รู้แล้วแหละว่าลักษณะเป็นยังไง แล้วช่วงนี้ตลาดก็ไม่ได้จะดีเท่าไหร่
ตอนนี้คนไปหลวงปู่ศิลาเต็มเลย
เออแต่ว่าพี่ว่าถ้า พี่ก็ยังจะเก็บต่อนะ นี่ก็ยังห้อยอยู่ที่คอเนี่ย
ครับ
ก็อันนี้ไม่ได้ปล่อยก็มาแรกๆไง อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยหรอกแต่ว่า ก็แบบเออ ก็แปลกแท้ดีใช่
อ๋อนี่พี่เขาให้ที่คอด้วย
นี่มีเงินไหลมา อันนี้ก็เช่าเซียนเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่พี่พี่มีปลอมอยู่ที่บ้านด้วยนะ
อ๋อ
พอดีเช่าทางเน็ต เห็นเห็นราคาไม่แรงแต่ทีนี้รูปภาพกับที่ส่งมาคนละไอ้นี่กัน
ครับ แล้วไม่คืนเขาอ่ะ
ทาง Facebook จะไปคืนยังไงอะ
อืมต้องคืนดิ
หาตัวไม่เจอแล้ว
อ๋อเหรอ
อืมเขาเป็นโดยตรงอะ
เพราะอย่างผมผมก็รับคืนทุกคนนะสบายใจ
อันนี้ถ้าเช่ากับเซียนข้อดีตรงนี้ไงหรือไปปล่อยที่อื่นมันก็ขาดทุนแต่ก็ยังได้ตังค์เนาะ
ใช่
อืม
แต่เป็นไปได้ผมก็ไม่อยากให้ใครที่เช่ามาต้องขาดทุนหรอกจริงๆแต่ถามว่าราคาที่ที่พี่ตีมาผมก็ไม่รู้จะเช่ายังไงเหมือนกัน
ลองดูลองดูแล้วกันเท่าได้เท่าไหร่แล้วจะเอาไปออกเท่าไหร่ยังไงก็คิด
เพราะในเวทมัน
ให้น้องตัดสินใจเอา
เพราะอย่างเงี้ยด้านหลังเขาตื้นเลยฮะตัวหนังสือไม่ติดเลย
เนื้อสวยอยู่เนาะชั่วโมงนี้ก็อย่างว่านะแท้ๆในตลาดก็หายากเหมือนกันเนาะนอกจากในมือของลูกศิษย์
ก็มีส่วนแต่ถามว่าจริงถ้าเราศึกษาพระแท้พวกนี้มันจะเป็นเหมือนวงโคจรที่เรามาเจอเองยังไงมันมีอยู่แล้วพระแท้มีมีอยู่แล้วครับ
อืม อืม อืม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 ลองดูแล้วกันครับพี่ก็ไม่นี่หรอก
ขอราคาใหม่แล้วกัน
โอ้ไม่ไม่อยากเปิดแล้ว
เอาเอาสุทธิดีกว่าสุทธิเลยคิดว่าถ้าต่ำกว่านี้จะไม่ปล่อย
โอ้ยไม่เอาดีกว่าน้องสบายใจดีกว่า
เอาทางพี่ดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวเสนอไปแล้วมันไม่ไม่ถูกไม่ถูกถูกใจกันอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อืมไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
มันก็ไอ้นี่อีกเดี๋ยวเสียความรู้สึกกันเปล่าๆอะไรอ่ะ
อ่ะนี่ เอาไปก่อนวันนี้มาทำธุรกรรม อันนี้มีพระเราให้สำหรับคนที่มาที่หน้าร้าน
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับ นี่คือพระอะไรครับเนี่ย
เป็นพระของเนี่ยพระผงสังฆทานของวัดท่าซุง
อ๋อ อืม
ครับ
ทันหลวงพ่อใช่ไหมครับ
แต่ไม่รู้นะว่า อันนี้จะเป็นยุคของท่านเจ้าคุณอนันต์เจ้าวาดองค์ต่อมา
อ๋อ อ๋อเรื่องนั้น
แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการเช่าหากันก่อนนะครับถึงจะได้ ต้องมีการเช่าหาก่อนพี่ถึงจะได้ไปตรงนี้
อ๋อ
ขออีกรอบแล้วกัน สุทธิเลยผมเช่าได้ผมก็เช่าเลยเพราะว่าเนื่องด้วยที่ผมรู้สึกไงเพราะพี่เขาเช่ามาแต่ทีเนี้ย
อืมอืมอืม
ในบางเวลาบางโอกาสบางจังหวะในเรื่องของราคามันก็ไม่ได้จะเท่ากันตลอดมันไม่ได้เหมือนสินค้าที่ประเภทน้ำเปล่าที่ราคาดีทั้งปี
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ เข้าใจยังไงรู้อยู่แล้วแหละว่าขาดทุนอยู่แล้ว
ครับพระก็มีขึ้นมีลง
ที่คือไม่ได้วันนี้มาไม่ได้หวังเอากำไรอยู่แล้วแหละ
อืม
<laughs> แต่หวังว่าขอให้ได้เยอะที่เยอะที่สุดเท่าที่จะให้ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็ค่อย
อืม
เพราะ คิดว่าตอนเนี้ยหาพระหลวงพ่อตอนนี้ยังหาได้อยู่ไงก็เลยเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นั่นไป อืม เอาไงดีอ่ะเอาแบบไม่น่าเกลียดนะสักเมื่อกี้บอกไปห้าพันห้าใช่ไหม
สี่พันห้าป่ะครับ
จบที่สี่พันห้าเหรอ
ไม่พี่บอกสี่พันห้าเปล่าเมื่อกี้
อืม
ฮะ
ไม่ได้บอกสี่พันห้ามั้ง
<laughs> พี่บอกห้าพันห้า
เออบอกห้าพันห้าเพราะว่าองค์นี้สามองค์นี้หนึ่งองค์นี้หนึ่งอะไรยังไงตีตีแบบแบบง่ายๆไง อืม เอาเอาเอาสักสี่พันเจ็ดได้ไหมอ่ะ
คือหลังสามัคคีมีสุขกูชนะเป็นรุ่นสองชุบทองซึ่งถ้าสวยๆเนี่ยก็จะปล่อยอยู่ประมาณสามสี่ร้อยสวยคือต้องกระไหลทองเต็มอะแต่อันนี้คือเห็นไหมมันมันซีดมันเป็นเงินแล้วอะมันเป็นเห็นเนื้อข้างในแล้วอะ
อืม ครับ ยังไม่ไม่เต็ม อืมอืมอืมลองดูแล้วกันครับเปิดร้านใหม่ เฮงๆผมที่มา
ครับ
<laughs> ที่มาซื้อ จริงๆแล้วเช่ารู้สึกจะเช่ามาก่อนหน้าที่จะดูรายการแต่ว่าพอมาดูรายการที่แบบเออดูมุมมองเออ ก็เลย เช่าเช่าค่ะ
อืม
ก็เลยปล่อยไปหลายองค์เหมือนกันนะแต่ว่าขาดทุนกับเท่าทุน
อ๋อผมว่าน่า
<laughs> ก็คือจังหวะแบบเราจะต้องใช้เงินหมุนอะไรประมาณเนี้ยประมาณนั้นไม่ได้อะไร ก็ดูเอา
ห้าองค์สี่พันเจ็ด
ยังไงก็รักษา ยังไงก็รักษามาตรฐานกันไว้ <laughs> นี่ขนาดผมไม่มีตังค์นะผมยังไปตลาดผ้าผม
<laughs>
ยังแข็งเลยอะเรื่องจริงซึ่งก็แบ่งได้แต่เขาต่อโหดเกินไง <laughs> เราก็ไม่ไหว
มาตรฐานโลก
อ่านี่รักษามาตรฐาน มาปล่อยให้ ให้สายตรงดีกว่า
อือหือที่ไหนได้นอกสายเช่าดีกว่าอีก คือบางทีมูลค่ามีส่วนครับบางคนเขาเล่นพระหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยมันมันแล้วแต่ทางถนัดของแต่ละคน
อืม ใช่ เขาก็เต็มเขาก็เต็มมือของเขาพระเขาก็เยอะอยู่แล้วรู้เข้าใจหลวงพ่อเยอะแยะเนาะ
ตรงนี้จะไม่ไหวสี่พันเจ็ดกำลังคำนวณอยู่ว่าจะไปยังไงให้ถึง
อย่าเพิ่งรีบไปทีเก็บก่อนโถเพิ่งเปิดร้านนะ
โอ้โหอยากจะเปิดกล่องให้ดูมีเต็มเลย
เต็มแล้วเดี๋ยวมาเช่ามั่งเดี๋ยวมาเช่ามั่งอืม
<laughs> มีเต็มเลย ถ้าไม่มามาที่ก็ดูในไลฟ์สดได้ครับที่ Facebook
อืมอืมครับ ครับออกไวอยู่หรอกเนาะผมเห็นนะพระหลวงพ่อแบบทำเป็นเล่น สิทธิ์ในสายเช่าหากันแป๊บเดียวเอง ลงแล้วก็ก็ได้แล้ว
ไม่ได้แพงเกิน
อืม
คือไม่เกินกำลังของคนที่จะบูชา
อืมอืม
และพุทธคุณที่ได้กันอีก
อืม ครับ
อันนี้มีเท่านี้แล้วใช่ไหมครับของวัดท่าซุง
เนี่ยแหละครับจะเอามาเท่านี้มีเหรียญกุ๊กชนะสีดำกับมหาลาภอีกแต่ว่าไม่ได้เอามาเก็บไว้ก่อนนะ
อ๋อถ้าสีดำมาเป็นรุ่นแรกทองแดงอ่ะอันนี้รุ่นสอง
ใช่ผมเก็บไว้สวยปล่อยไปแล้วรู้สึกเสียดายก็เลยเก็บเก็บไว้อีกองค์หนึ่ง
สี่พันเจ็ดอ่ะโอเควันนี้ดีลแรก
เนาะขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมโอนเงินให้
เฮงรวยๆได้เลยครับขอบคุณครับ
สี่พันเจ็ดมาโหโคตรแพงเลยสี่พันเจ็ด
<laughs> ไม่แพงหรอกยังสวย แต่ต่อไปก็องค์แลกบ้านแลกรถได้แล้ว
<laughs> อ่ะลองแพนดู สี่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
ขอบคุณมากครับ
<laughs> สุดยอดเลยพี่
นี่ให้ดีนะครับเนี่ยเชื่อผมเลยผม
ทำคลิปวิดีโอก็ต้องทำเป็นแบบเช่าดีๆไงพอเราไม่ถ่ายคลิปแล้วก็เนี่ยตีอยู่ประมาณ สองพัน อะไรอย่างงี้
<laughs> โอ้ไม่ไม่ไม่หรอกรู้
<laughs> ครับโอนไปแล้วครับเดี๋ยวเช็คเงินก่อน
ขอบคุณมากเฮงๆรวยๆครับ เปิดร้านใหม่โอ้
เดี๋ยวส่ง เป็นไง confirm การเดินทางมา การเดินทางมาเป็นไง
จริงๆแล้วถ้ามาทางสายสองเนี่ยง่ายสุดเลย แล้วก็หรือไม่ก็มาทางเส้นตลิ่งชันเนี่ยบรมเนี่ยจะง่ายเลย
อ่า
แต่ถ้ามาจากทางอื่นมันจะต้องไปอ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่จริงมาถ้ามาฝั่งนู้นก็เห็นป้ายหน้าร้านน่าจะชัดเจนอยู่นะครับ
ตรง จี พี เอส นี่แหละ <laughs> ที่ที่ตรงที่ตรง
จี พี เอสตรงนะ เผื่อท่านใดมา
ใช่
วันนี้ก็จบกับพี่เอ็กซ์เข้าไปนะครับสี่พันเจ็ดร้อย
มาได้เลย อ๋อได้ครับ
บาทนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่เอ็กซ์ครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ